สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการตีกลองเบื้องต้นที่ ง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มตั้งแต่การจับไม้ การจับไม้ก็คือปกติ ไม้แล้วแต่เราถนัดมันจะมีหลายไซส์นะครับ ไม้กลอง แล้วก็วิธีการจับที่ถูกมาตรฐานจริงๆ ก็คือจับไม้อย่างนี้นะครับ ให้เหลือไว้ประมาณ เกือบ1 นิ้ว นี่นะครับ สองข้าง อย่างเงี้ยก็คือปกติ แล้วเวลาตี snare นะครับ ก็ ตีให้โดน rim shot ด้วยโดน center ด้วย ประมาณนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบเสียงจริงจะคนละเสียงกัน อันนี้คือ center ธรรมดา แต่ถ้าอันนี้ก็คือ rim shot ด้วย แล้วก็ วิธีการตั้งก็คือแล้วแต่ถนัดนะครับ แต่อย่างผมจะถนัดงี้บางคนจะตั้ง snare เตี้ย snare สูง hi-hat สูงอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน แล้วก็ การเหยียบกระเดื่อง เดี๋ยวเอาออกให้ บางคนจะชอบเหยียบกระเดื่องแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ถูก การเหยียบกระเดื่องที่ถูกวิธีก็คือทำเท้าประมาณนี้ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวถอดรองเท้า ซึ่งให้ช่วงนี้ของเท้านะครับ ใต้เท้า อยู่ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วคือปล่อย ให้มันไอ้นี่ไปเลย ถ้าไปเหยียบอย่างนี้ มันก็เหยียบได้ครับ แต่จะปวดช่วงหน้าแข้ง ถ้าเราเหยียบแบบ อย่างเงี้ยแล้วคือ มันจะไม่ได้ด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาสอน pattern ง่ายๆนะครับ pattern ฝึก เริ่มแรก ก็ปกติกลองก็จะมีดนตรีจะมี4จังหวะนะครับ เรานับ 1 2 3 4 เริ่มจาก hi-hat นะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 แล้วก็ทีนี้เพิ่มกระเดื่องมา ตีจังหวะเดียวกับ hi-hat คือตี4จังหวะเลย 1 2 3 4 1 2 3 แล้วก็อันดับ3คือเพิ่ม snare เข้ามาครับ จังหวะที่2และ4อันนี้คือความรู้ เบื้องต้นนะครับ ก็ ขอบคุณครับ